คุณเคยได้ยินไหมว่ามีคนเชื่อว่าดวงจันทร์เราอาจกลวงอยู่ข้างใน ทฤษฎีดวงจันทร์กลวง เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อมีคนเสนอว่าดวงจันทร์อาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ยักษ์ที่ถูกวางโคจรรอบโลกโดยเจตนา หลักฐานที่ถูกหยิบมาอ้าง ฟังดูน่าขนลุก ตอน Apollo ทิ้งจรวดชนผิวดวงจันทร์ มันกลับสั่นเหมือนระฆัง นานนับ สิบ นาที ความหนาแน่นของมันต่ำกว่าที่ควร หลุมอุกกาบาตดูไม่ลึกไปกว่าจุดหนึ่ง และที่น่าทึ่งที่สุด ดวงจันทร์มีขนาดพอดีจะบังดวงอาทิตย์ เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่เมื่อมองด้วยวิทยาศาสตร์คำอธิบายชัดเจนกว่านั้นมาก ดวงจันทร์สั่นนาน เพราะมันเป็นก้อนหินแห้ง แข็งและแตกร้าว ไม่ใช่เพราะกลวง ความหนาแน่นต่ำก็เพราะมันไม่มีแกนเหล็กใหญ่แบบโลก หลุมอุกกาบาตตื้นเพราะแรงโน้มถ่วงต่ำ ส่วนสุริยุปราคาเต็มดวงก็ไม่พอดีเสมอไป บางครั้งก็เป็นวงแหวน ความจริงแล้ว ดวงจันทร์ไม่ได้กลวงทั้งดวง แต่มันมีโพรงธรรมชาติอย่างท่อลาวา ที่อาจกลายเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในอนาคต และนั่นทำให้มันน่าทึ่งยิ่งกว่าทฤษฎีสมคบคิด เพราะดวงจันทร์คือบันทึกประวัติศาสตร์การกำเนิดโลกของเรา ถ้าคุณชอบเรื่องลึกลับผสมวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องอวกาศรอบตัว